โอ้ยานบ่อยู่อยู่เด้อพี่น้อง อยู่พี่น้องอยู่อยู่ครับอยู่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  หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะอยู่ครับอยู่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  เห็นแต่ตาครับผม คือจมเนาะนี่เนาะ เอามีตัวพี่น้องมีตัวครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็บ่ได้ลงมายิงหนูพี่น้อง มื้อนี้สิลงมาใส่เบ็ดครับผม คือว่าตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ ผมมายิงหนูนี่ปลา คอพี่น้อง ผมว่าปลาคอเลี้ยงกับผมอยู่นี่แหละครับ อยู่ในทะเลบัวแดงหลังบ้านนี่แหละครับ <laughs> มันหากินปลาหน่อยพี่น้องบัวบะบัวบะอยู่เสียงเป็นตาย่านแห้งพี่น้องวานมีแต่ตัวใหญ่แหละครับ น้ำกำลังลดกับผมแต่ ตอนผมมายิงหนูหันน้ำก็ น่าจะสูงกว่านี้ครับผมแต่ตอนนี้ผมทันได้ลงไปอีกเทื่อนะพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิใส่เบ็ดได้บ่ จังใดก็สิลองใส่เบิ่งพี่น้องน่าสิใส่ได้อยู่ครับเบิ่งน้ำเหรอ น้ำบ่ใสเดิพี่น้องน้ำขุ่นๆครับผมน้องบัว เดี๋ยวสิลองใส่เบิ่งครับผม อุปกรณ์ครับผม อุปกรณ์ก็สิมีคันเบ็ดครับพี่น้อง คันเบ็ดนี่โอ้ยาวพี่น้องยาวครับคันเบ็ดยาวครับผม พูดอะ ผมเบ็ดยาวไว้เพื่อดินมันลมนะพี่น้อง <laughs> ส่วนเหงื่อก็เป็นจิ้งหรีดครับผม จิ้งหรีดจักตัวบุแล้วครับผมมัน ไปไต่เมื่อคืนเนี่ยไว้ ไต่จิ้งหรีดไว้บาง10ตัว11ตัว12ตัวนี่แหล้วพี่น้องเบ็ดมี10หลังครับผม มื้อแลงก็ว่าสิไต่อีกครับ นี่นะครับสภาพไม้เดี๋ยว ลงไปใส่น้ำกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ ครับพี่น้องผม ตอนนี้ก็ใส่มาเก้าหลังแล้วพี่น้องที่เบ็ด10หลังครับผม เรือหลังสุดท้ายครับ โอ้น้ำลังหม่องมันเลือกบนเลือกดอกพี่น้องมัน มีปิ่งนะพี่น้องผมย่านปิ่งครับผม ก็เลย ลงไปใส่บ่ได้ครับหม่อง น้ำลึกๆจักหน่อย ผมเกือบบูดผมนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งวิธีการใส่ของผมครับโอ้ โดดแล้วพี่น้องขาดตายแล้วต้อง อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าโดด ไปลงน้ำแท้ ครับผมพี่น้องเหงื่อจิ้งหรีดนะครับเนาะ ผมบ่รู้หรอกว่าใส่อย่างไรเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผมใส่แบบนี้เด้อ เสียบก้นครับผม ผมเสียบก้นได้เดี๋ยว นี่ครับ โอ้ พี่น้อง ตัวนี้หาวคือหาวเด้อตัวนี้ ก็จะเสียบก้นประมาณนี้ครับ ผมก็จะใส่ตรงนี้ครับผม ถุงพลาสติกก็ได้ โอ้ลมแห้งเลยครับผม ผมก็จะใส่ ตรงนี้ครับ เห็นมั้ยครับ นี่ครับก็จะใส่ผมก็จะใส่แบบนี้แหละสไตล์ผมเนาะ เหยื่อจิ้งหรีดผมเสียบก้นครับผม ก็ปล่อยให้มัน ลอยอย่างสนุกพี่น้อง เสียอย่างเดียวครับผมเหยื่อจิ้งหรีดผมมัน เหงาแล้วครับผม มันสิตายแล้วใกล้ตายแล้วครับผมเหยื่อจิ้งหรีด มาใส่มันจะบรวนสิดิ้นล่อปลาบ่นะ นะครับทั้งคุณใส่ บ่ไปใส่ดอกพี่น้องทั้งคุณปลากับบันดีครับน้ำตื้นครับทั้งคุณ แต่ผมบ่ไปใส่ครับมีเบ็ดอยู่10หลังก็ใส่ซ้ำนี่ครับ นี่ครับ นนครับ ปลายไม้สี่กระโดเกเดอยู่คุณครับ ทางคุณน่ะสีน้ำลึกครับพี่น้องเพราะว่าผมบ่ไปเลยพี่น้องผมยันปิงพี่น้องน้ำเขาเกิดบูดครับผม นะครับ หลายสี่กิโลก็เดียวอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงกันผมหาเหยื่อได้ผมก็สิมายามอยู่พี่น้องเดี๋ยวเลย ตอนแลงมายามเบิ่งน้ำกันครับผม ว่าปลาสิกินบ่ ไปพี่น้องว่านปลาถึกเบ็ดครับผม เห็นมันโดดกันอยู่หั่น โอ้ยอยู่เนาะช่วงเงียบเลย โอ้ยอยู่บ่เนาะครับเบิ่งน้ำกันครับผม เบิ่งเบ็ดผมใส่ไว้นะครับ โอ้ยอยู่บ่เนาะ มันมืดมันค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้ โอ้อยู่บ่เนาะ โอ้ยันบ่อยู่อยู่เด้อพี่น้อง อยู่พี่น้องอยู่ครับอยู่ หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะอยู่ครับอยู่ เห็นบ่ครับเห็นบ่ อยู่ครับอยู่ เดี๋ยว อยู่ครับผมอยู่ครับ เพลงเลยเหรอพี่น้องวันนี้ เพลงเลยเหรอ นี่ครับนี่ เห็นตาครับผม โอ้ย มันเหี่ยวเนาะ ยังไม่ได้สวิงมา เสียงบอลในป้านี่เนาะนี่ครับ แต้มแรกครับผมแต้มแรกครับผม เหงื่อจิ้งหรีดทำงานครับผม ใส่ของหน่อยครับ ของกับของหน่อยๆดิพี่น้องนี่ของก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตลงของกันครับ ย่านจะปิ่งให้แล้วครับผม นี่ ทางไหนจะไปเบ็ดลงเบ็ดอ่ะ โอ้ยบ่มีทางหลุดครับผมคันติดขอบปากจังซี่ แห้งบันไดก็บ่มีหลุดครับผมดิ้นปากสีก็บ่หลุดครับผม อยู่ครับผมแต้มแรกครับผมแต้มแรกครับ เฮ้ย เดี๋ยวจึงหยีทำงานนะพี่น้อง เสียบง่ายก็คือเก่าครับผม ผมก็จะเสียบก้นแล้ว นี่ครับนี่ นี่ครับผมก็ปล่อยให้มันดิ้นจังซี่ล่ะ ป่ามันอยู่ในเหือครับผมป่าอยู่ในเหือ ไปพี่น้อง รอบเลี้ยงครับมายามต่ออีกครับครับพี่น้องผม เจอกันรอบ ค่ำครับผมเจอกันยามมื้อคืนครับผม สิลงมาหายามเบ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ ก็คือบางแรงนี่ก็แต้มหนึงแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ เหยื่อจิ้งหรีดที่เก่าครับผม จะได้มายามมาเปลี่ยนเหยื่อครับผม เป็นรุ่นไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องว่าสิมีตัวบ่ ไปกันเลยครับ โอ้หล่อนหลายพี่น้องเหยื่อก็ได้ ได้เปลี่ยนเหยื่อที่หลังครับผม อ๋ออันนี้ หลังนี้ยังบ่หล่อนครับผม ยังบ่หล่อนพี่น้องยังบ่หล่อนยังมีเหงื่ออยู่ครับ น้ำขุ่นนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ลงมายามปลารอบนั้นนะครับ คือจมเนาะนี่เนาะ เอามีตัวพี่น้องมีตัวครับผม มีตัวครับมีตัวครับ โอ้หมันนะพี่น้องหมันเนี่ย นี่ผมมีแต่สวิงตักเนี่ยครับนี่ มีตัวพี่น้องมีตัว โอ้ แต้มสองพี่น้องแต้มสองครับผมแต้มสองครับ โอ้หมานเฮียงหมานหลายครับผมหมานหลายครับ เดี๋ยว ขออนุญาต มัดดีๆก่อนครับผม โอ้ย นะ ทุลักทุเลเนี่ยเด้อครับพี่น้อง มาสิลงมาเปลี่ยนเหงื่อซื้อเด้อครับนี่ ไปรุ่นต่อไปครับผม ว้ายหลังพุ่นกับแม่นพี่น้องพุ่น เป็นข้างขาวแล้วหลังพุ่นอยู่ครับอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อค่อยๆไป เปลี่ยนเหยื่อหลังนี้ก่อน ดังนี้บ่ร้อนพี่น้องถึงเหยื่อต้องเปลี่ยนนะครับทาง เหยื่อตายครับ โอ้หลังนั้นถือซิดเลยหลังนั้น ยังเนาะค้างขาวๆคอหน่อยบ่เนาะ อ้ายปลาคอหน่อยพี่น้อง อู้ ลมครับแค่มึงนี่ ยิงเลยนะครับปากคับไป นี่ครับตัวนึง เดี๋ยวเห็นแต่ค้างมาแต่ไกลครับ <laughs> หอยต้นอยู่ตัวนี้ โอ้ยของบ่มีพี่น้องเลย ขอหน่อยครับผม เสียดครับเสียดตัวนี้ ขอหน่อยครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม ถือว่าหมานนะครับ เอาลงถุงก่อนพี่น้องค่อยปลด ครับพี่น้องผม หมานอยู่ครับตัวนี้หมานอยู่ครับ เห็นดำขลือในลายบนอย่างนี้พี่น้องหอยครับผมหอยเชอรี่ครับ ได้2แต้มครับพี่น้องยามรอบดึกครับผมได้2แต้มครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ได้พี่น้องมือแรงนี่ก็แต้มหนึ่งครับ มือแรงนี่ มารอบค่ำนี่รอบนี้นี่ อีก2แต้มพี่น้อง2แต้มครับผม เป็น3แต้มครับหมานอยู่ครับผม ถ้าเบิ่งตัวปลาครับ นี่พี่น้อง งามอยู่พี่น้องนี่ครับผม ใส่งามอยู่ครับผม อ้วนครับผมปลาอ้วนครับผม ครับผมรอบนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ มื้ออื่นเช้า ก็สิสวยจักหน่อยแหล้วครับพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งกันใหม่มาลุ้นนำกันต่อว่าสิมีแต้มบ่ครับผม ไปแล้วครับรอบนี้ ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผมมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันต่อพี่น้องว่าสิมีโตบ่ ว่าสิได้โตตืมกันบ่ครับพี่น้อง ไปกันครับ